ภวะ รูปภโวภาษาบาลีก็รูปภโว
เรียนที่เลย เพราะมันเป็นทำให้เกิดปัญหา
องค์นำ
นะ
รูปวิบาก 5 จักขุวิญญาณจิต 2 โสตวิญญาณจิต 2 สัมปติชนะจิต 2 สันติรณจิต 3 เจตสิก35
ถ้าเขาส่งหนังสือมาบอกว่า รูป 42 ก็เลยสามแยกออกมาเป็น
กัมมชรูป 15 เว้น
42
ภานะชิวหากายภาวะรูป
42
2 ครบขันธ์ 5นะมีจิตมีเจ
แล้วก็มี 20ของ
มีรูป
รูปขันธ์ประเภท 20 นะมันมีทั้งอยู่ทั้งรูปเลย
ครบขันธ์ 5 ไม่มีตัวประกอบก็นัตถิ หรือเป็นทั้งรูปทั้งนามนัตถิเลยไม่มีตัวประกอบ
12 Extra size
รูปภวะ
4 Extra ดวงอีก6
ครบขันธ์5นะ จิตเจรูปครบขันธ์ 5 วิป
ก็เป็นเท่าไหร่
เป็นนักเกเลย ก็เป็นขันธ์อายตนะ
เป็นค่าดวงอยู่เท่าไหร่
อายตนะเขาไม่ครบ
ในรูป
12
ถูกไหม
แต่เขาอายตนะที่เหลือเป็นรูป
นะ หนึ่งเลย
รูปกับรูป รูปกับกรรมชรูป ไม่สัมไม่วิปก็เป็นนักเกหรือ
เดี๋ยวเราก็จะสรุป
ถ้าขันธ์ได้นักเกแล้วในการหาวิป
อันนี้ที่เรา
อายตนะเขาจะนักเกตามสูตรเขาเลยค่ะ
สอน เยอะ
ธาตุคงเหลือแต่วิญญาณธาตุเท่านั้น วิญญาณธาตุ มี7ใช่ไหม
แล้วรายละเอียดเราเพิ่มเติม
จักขุวิน ไปแล้วโสตวิน มโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุไปแล้ว4 เหลืออีก3 ก็คือฆานวิน ชิวหาวิน กายวิน หรือที่อาจารย์เคย บอกว่ารูปภวะไม่ต้องไปคิดอะไร ให้จำเลย วิปก็นะนะ3 ฆานวิน ชิวหาวิน กายวิน มีนิเทศเดียวที่คำตอบนี้ก็คือนะนะ3 มีนิเทศเดียวเท่านั้นคือรูปภวะ ต่อไปอวิตกกาธรรมา ตัวเนี้ย ที่อะไรนะ อรรถกถาไม่แสดงนัย6 อวิตกกาธรรมา องค์นำได้แก่ทวิปัญจอายานจิต10 ทุติยฌานจิต11 ตติยฌานจิต11 จตุฌานจิต11 ปัญจมฌานจิต23 เจสิก37 และวิตกเจตสิกที่ในสวิตกจิต55 แล้วก็รูป28 นิพพาน ครบกัน5ไหม จิตเจรูปมาครบกัน5 สัมปยุตจึงไม่มีอะไรประกอบ นัตถิ สัมปยุตนัตถิ วิปขันธ์ครบขันธ์5อีกจิตเจรูปมาครบขันธ์5ก็เป็นนักเก อายตนะตรงนี้เขาครบ12นะ รูปมาครบ28นะ เขาก็ไม่มีอายตนะเหลือ คงเหลือแต่ วิญญาณธาตุ ทวิ15ธาตุละ ทุติตติจตุปัญจะเป็นมโนวินก็6ธาตุ รวมแล้ว6ธาตุ วิน7หัก6ก็เหลือ1 1นั่นคือมโนธาตุ แต่ที่อรรถกถาไม่แสดงเพราะเขาอยู่ในสวิตกะ มีองค์ธรรมที่เป็นวิตกเจตสิกที่ในสวิตกะจิต55 ก็เลยครบวิญญาณธาตุ7นะ ตรงนี้ก็เลยไม่แสดง ที่เราเรียน มีตัวแปลกอยู่2ตัวใช่ไหม 248 กับ250อะ ทีเนี้ยมีอวิตกะ นิเทศหนึ่ง แล้วก็อวิชชาธาตุนิเทศหนึ่งที่อรรถกถาไม่แสดงฎีกาแสดง ต่อไปอวิชชา องค์ธรรมได้แก่โมหะเจตสิก เมื่อองค์ได้องค์ธรรมต้องหาตัวประกอบโมหะเจตสิกประกอบในอกุศลจิต12อกุศลจิต12มีเจตสิกประกอบเต็มๆ27เราต้องเอาโมหะออก1จึงเหลือ26แล้วเอาอกุศล72เจตสิก26มาแยกขันธ์แยกธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบกันได้มี4ขันธ์สังขารขันธ์โมหะเป็นสังขารขันธ์ กด ก็ได้ขันธ์3ก็คือเวทนาสัญญาวิญญาณ อายตนะธาตุเอาเฉพาะจิตมาคิดเอาส่วน72เป็น มนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนมีไหมก็ดูจากบทนิเทศอวิชชาเป็นสังขารหรือสังขารขันธ์ไม่มีตรงนี้ก็มีบางส่วน จาก26ที่เราคิดไว้เวทนาสัญญาสังขาร เราก็ลบออกแค่2เอาเวทนาสัญญาออกก็จะเหลือ24ทำไมน้ำธาตุบางส่วนไม่ต้องคิดใหม่ยกมาเลยเจตสิก26เว้นโมหะเจตสิก ต่อไปอวิชชาเป็นรูปหรือนามเป็นนามนามวิปกับรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ไว้ก่อน วิญญาณธาตุมี7เนี่ยดูตรงนี้ได้ใช้ไป1คือมโนวิก็เหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุ สังขารขันธ์บางส่วนไม่มีอยู่แล้วทำไมธาตุบางส่วนเจตสิก52ตั้งลบ27ก็จะเหลือเจตสิกกลุ่มล่างก็คือโสภณะ เจตสิก25และอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปวิปากาธรรมมาวิปากจิต36เจตสิก38ครบนามขันธ์4จิตเจครบนามขันธ์4ตัวประกอบจึงไม่มีและ นัตถิไม่มี มาวิปวิปากะ เป็นนามนามวิปรูปขันธ์1โอ10แน่นอนโอฬารธาตุ10แน่นอนวิญญาณธาตุมี7วิบาก ครบวิน7นะวิบาก36ครบวิน7 7ลบ7ก็เลยเหลือ0ก็เหลือแค่โอ10เจสิกยังไม่ครบ52 52ตั้งลบ38ก็จะเหลือ อกุศลเจสิก14ลบแล้วเหลือ14มีคำตอบเดียวก็คืออกุศลเจสิก14แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปนิโรธสัจจะ นิพพานนิพพานประกอบกับขันธ์ธาตุได้เท่าไหร่ ไม่มีนะ นิพพานนิพพานไม่ประกอบกับอะไรเลยไม่มีตัวประกอบนัตถิ นิพพานไม่ประกอบกับ นามขันธ์สี่ตามหลักข้อ2หลักข้อ2นามขันธ์สี่กับนิพพาน เป็นวิปยุตอย่างเดียว ก็นามขันธ์สี่จิต89เจสิก52มาแยกนะ ขันธ์ก็ได้นามขันธ์4จิต89เป็นมนายนะจิต89เป็นวิญญาณธาตุ7ธรรมายธาตุบางส่วนยกเจสิกเข้า2ค่ะ ต่อไปมโนธาตุจิต3ดวง ประกอบกับอัญญสมานะเจสิก10เว้นวิริยะปิติฉันทะเอาอัญญ10มาแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต ก็ได้3ขันธ์เวทนาสัญญาสังขาร อัญญ10เป็นธรรมายธาตุใส่ไม่ได้ตรงนี้ อายนะกธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วนธรรมายธาตุบางส่วนก็คืออัญญสมานะเจสิก10เว้นวิริยะปิติฉันทะ สังขารขันธ์บางส่วนไม่มีเพราะว่าบทนิเทศเป็นจิต มโนธาตุเป็นนามนามนี้กับรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1วิญญาณธาตุมี7ดูตรงนี้ไม่ได้ต้องไปดูที่บทนิเทศ7หัก1เหลือ6เว้นมโนธาตุ เจสิกทับ2ตั้งลบ10ก็เหลือ42ธรรมาธาตุบางส่วนก็คือเจสิก42แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน อินทรีย์เวกินเพียง องค์นำก็คือเบกขาเวทนาประกอบกับเบกขาสหคตจิต55เจสิกเต็มก็47เอาเวทนาออก1เหลือ46เป็นเวทนา แล้วเอาเบกขา55เจสิก46เว้นเวทนาไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ได้ขันธ์3เอาเบกขา55อย่างเดียวมาคิดเป็นอายตนะธาตุ เบกขา55เป็นมนายนะเบกขา55นั่นได้วิญญาณธาตุ6เว้น กายวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนไม่มีแล้วก็เป็นเวทนา มีอยู่แล้วตรงนี้นะธรรมาธาตุบางส่วนยกเลยค่ะยกเจสิก46เว้นเวทนา เบกินสี่เป็นนามนามนี่ก็รูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ไว้วิญญาณธาตุมี7หัก6ก็เหลือ1ก็คือโอ10กายวิญญาณธาตุ1เจสิกยังไม่ครบไปแล้ว47 52ตั้งลบ47ก็เหลือ
ห้า
เท่าไหร่
ห้า
เหลือ5ดวงใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
วิผิดอ่ะวิจิกิจฉาไม่ใช่
วิจิกิจฉาตัวเขาใช่ไหม ใช่ป่ะ
อ่า
วิจิกิจฉาเป็นตัวเขา
เป็นปิติปิติ
ต้องเป็นปิติโทสนสีปิติเจสิก 1ส่วนนี้อ่ะแก้เลยแก้เลยเพราะว่าถ่ายทำอยู่แก้ได้เลย
อุเบเออ ใช่ ใช่ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวเลยไปแล้วก็ไม่ได้แก้
สี่
ต่อไปปีติสหคตาธรรมา องค์ธรรมก็คือปีติสหคตจิต51เจสิก46เว้นปีติ ตัวประกอบก็คือตัวเว้นนะปีติเจสิกแล้วเอาปีติเจสิกไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หากนามขันธ์สี่ขันธ์ไม่มีหรือปีติเจสิกเป็นสังขารขันธ์แต่เป็นบางส่วนเท่านั้น ขันธ์ไม่มีอายตนะคิดได้เฉพาะจิตเจตสิก จิตอย่างเดียวจิตที่เป็นตัวประกอบตอนนี้ไม่มีมีแต่ปีติเจสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุ ต้องยกไปบางส่วนเพราะฉะนั้น อายตนะกับธาตุไม่มี ปีติเจสิกเป็นเพียงสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนเท่านั้นสทท ปีติสหคตะเป็นนามนามิกรูปขันธ์1โอ10แน่นอนโอฬาริกธาตุ10แน่นอนวิญญาณธาตุมี7ตรงนี้ดูไม่ได้ต้องไปดูที่ปีติสหคตจิต51เป็นแค่มโนวินวิน7หัก1เหลือ6เป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิกคาบ2ตั้ง ดูตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องมาดูตรงนี้ ลบด้วย47เต็มๆก็เหลือ5ดวงก็คือโทจกะเจสิก4แล้วก็วิจิกิจฉา1แล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปจิตตสัมยุตตาธรรมาถ้าจะเป็นต้นต้องมีจุดนะ องค์ธรรมได้แก่เจสิกคาบ2เจสิกคาบ2ประกอบกับจิต89จิต89มีเจสิกคาบ2ประกอบเต็มคาบ2ลบคาบ2ก็เหลือแค่จิต89แล้วจิต89ไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตจิต89เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุ7บางส่วนไม่มีนะอันนี้ไม่มีเจสิกเป็นตัวประกอบ จิตตสัมยุตตะเป็นนามจิตเต็มด้วยนามจิตเต็ม เพราะฉะนั้นนามเมื่อจิตเต็มเมื่อไหร่คำตอบมีคำตอบเดียวเลยค่ะนามวิกรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้ ถ้าจิตเต็ม
แต่มันไม่มีนะ
ถ้าจิตไม่เต็มจิตจะมาเหลือวิญญาณธาตุจะเหลือเจตสิกแบบนี้
489
ต่อไปเหตุธรรมาเหตุ6เหตุ6ประกอบกับสเหตุกจิต71เจสิกเต็มเต็ม52เอาเหตุ6ออกก็จะเหลือ46เว้นเหตุ6เอาสเหตุกจิต71เจสิก46ไปแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักสังขารขันธ์ออก ก็ได้เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์สเหตุกจิต71เป็นมนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนมี จาก46เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ44ธรรมายธาตุบางส่วนยกเลยค่ะเจสิก46เว้นเหตุ6จอแต่เหตุเจสิก7เหตุ เจตธรรมเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1ญาณธาตุมี7ใช้ไป1เหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกครบภาพ2แล้วก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน ต่อไป สมุทัยสัจจะ โลภะเจตสิกประกอบในโลภะวรจิต8โลภะวรจิต8มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม22เอาโลภะเจตสิกเอาตัวเองออกไป1ก็เหลือ21แล้วเอาโลภะวรจิต8ไปแยกขันธ์ในธาตุนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไป ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ โลภะวรจิต8เป็นมนายตนะโลภะวรจิต8เป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนมี จาก21อเวนาสัญญาออกเหลือ19ธรรมายธาตุบางส่วนยกบริหารเจตสิก21เว้น โลภะเจตสิก สมุทัยสัจจะเป็นนาม นามวิกรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1วิญญาณธาตุมี7ใช้ไป1เหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกเหลือเท่าไหร่ภาพ2ตั้งลบ22ก็เหลือ30เจตสิกกลุ่มไหนที่ไม่ประกอบกับสมุทัย ที่ไม่ประกอบกับ โลภะวรจิต8ก็คือโทณกะ4วิจิกิจฉาเจตสิก1โสภณเจตสิก25ครบ30แล้วนะถ้าอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปอธิโมกข์ องค์ธรรมคืออธิโมกข์เจตสิกประกอบมีจิต78จิต78มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม
51
51แล้วเอาอธิโมกข์ออกอีก1จึงเหลือ
50
50เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉา เอาจิต78เจตสิก50ไปแยกขันธ์ในธาตุนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักสังขารขันธ์ออก ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิต78เป็นมนายตนะจิต78เว้นทวิ10กับวิจิกิจฉา31เว้นทวิ10เว้นไม่5ธาตุเพราะฉะนั้นตัวเขาได้2ธาตุได้มโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจาก50เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ48ธรรมายธาตุบางส่วนยกบริหารเจตสิก50จึงหายไป เว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉา อธิโมกข์เป็นนาม นามวิกรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลข1วิญญาณธาตุมี7ใช้ไป2ก็เหลือ5ก็คือปัญจวิญญาณธาตุ5ได้เลย เจตสิกเหลือ1ดวงก็คือวิจิกิจฉาเจตสิก1แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพานเพราะวิจิกิจฉาไม่เข้ากับอธิโมกข์แน่นอน ต่อไปสังขารขันธ์ องค์ธรรมได้แก่เจตสิก50เว้นเวทนาสัญญาหาตัวประกอบ ประกอบกับจิต89จิต89มีเจตสิกประกอบเต็มเต็ม52ลบ50ก็เหลือเวทนาสัญญาเป็นตัวประกอบ เอาจิต89เวทนาสัญญาไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์3ตรงตัวเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ เขียนไม่ให้อ่านออกแล้วเนี่ย จิต89เป็นมนายนะจิต89เป็นวิญญาณธาตุ7สังขารขันธ์บางส่วนไม่มีหมดละเต็ม ธรรมายธาตุบางส่วนยกไปละเวทนาสัญญาเจตสิก สังขารขันธ์เป็นนามจิตเต็ม นามจิตเต็ม นามนี้เป็นรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนยึดจิตเต็มเมื่อไหร่นะ คำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนยึด ต่อไปสติปัฏฐานของธรรมได้แก่สติเจตสิกที่ในโลกุตระจิต8โลกุตระจิต8มีเจตสิกประกอบเต็ม36ใช่ไหมเอาสติออก1จึงเหลือ35อโลกุต8เจตสิก36เอ้ยเจตสิก35เว้นสติไปแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ โลกุตระจิต8เป็นมนายนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจาก35เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ33ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนยกเลยค่ะเจตสิก35เว้นสติเจตสิก สติปัฏฐานเป็นนามจิตไม่เต็มนะ เป็นรูปขันธ์1โอ10ถ้าโอ10ใส่เลข1ไว้วิญญาณธาตุมี7ใช้ไป1ก็เหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก52ตั้งลบ36ก็จะเหลือ16ก็คืออสนเจ14อปมัญญาเจตสิก2แล้วอย่าลืม16รูปนิพพานลบแล้วเหลือ16มีคำตอบยังคะ